ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะครับ ผมก็วันนี้กลับมาในโหมด DMZ กันอีกรอบนะครับผมวันนี้คิดจะมาสอนวิธีการหา GPU ในแมป Vondel นั่นเองเนาะในโหมด DMZ นะครับผม หา GPU ไปเพื่ออะไรก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ปลดอาวุธช่องที่สามนั่นเองเนาะช่องที่สองนี้ก็น่าจะหาง่ายอยู่แล้วเพื่อนๆทุกคนน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับมามากันที่ช่องที่สามเนาะอาจจะปลดยากนิดนึงเนาะ อ่า Gold Bar Gold Scale กับอ่าสิบอาวุธสิบ เอาปืนของศัตรูสิบกระบอกออกจากเกมนะครับสามสิ่งนี้เพื่อนๆน่าจะหาได้อยู่แล้วแหละ แต่ปัญหาของเราชาว DMZ เนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ Extract ห้า GPU นั่นเองเนาะซึ่ง GPU เนี่ยมันหาค่อนข้างยากนั่นเองนะครับผม แต่คิดจะสอนในวันนี้เนาะอย่างละเอียดเลยนะครับ วิธีหา GPU ในแมป Vondel เนาะ ก็สิ่งแรกที่คิดอยากให้เพื่อนๆเตรียมไปเนาะก็เป็นแบบตัวละครที่แบบของ full อะไรอย่างเงี้ยเกราะสามมี self revive นะครับผมประมาณนี้เนาะของ full ไปเลยนะครับ แล้วก็ปืนที่ถนัด สักหนึ่งกระบอกนะอย่างน้อยนะ ปืนที่แบบเล่นระยะใกล้ระยะประชิดได้แล้วเราถนัดด้วยนะครับ ส่วนตัวคิดจะใช้ Chimera เนาะแล้วก็สิ่งที่อยากให้เอาไปก็คือ smoke นั่นเองนะครับผม ส่วนระเบิดเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะจะเอา Semtex Drill Charge อะไรไปก็ได้ แต่ส่วนตัวคิดไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าการที่ลงไปเอา GPU เนี่ยมันไม่ค่อยได้ปะทะกับใครนะครับผมก็จะเลี่ยงการปะทะเนาะหลักๆ อยากให้พก smoke แล้วก็กล่องรีกระสุนไปนั่นเองเนาะหลักๆจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าการที่จะหา GPU เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเค ไป let's go อยากเติม ซี พี ไปซื้อ bundle สวยๆ ทำยังไงดี แนะนำร้านนี้เลยครับ เติม in.th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์เติม in.th และเลือกมาที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆ เปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Battle dot net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ และเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าเติม ซี พี นะครับ และเลือกแพ็ค ซี พี ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ และกดซื้อทันที พอมาถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ พอเพื่อนๆกดดำเนินการต่อจนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผม มาใส่ที่ช่องนี้ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่เติมเกม Warzone สองจุดศูนย์ นะครับผมอย่าลืมมาใช้คูปอง ChakkyB นะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ และก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย ซี พี ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับ สะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Warzone ผ่าน Steam ทางร้านก็ยังมี Steam Wallet ให้เพื่อนๆเลือกเติมด้วยนะ และทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึงเติม in.th ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเค ก็มาอยู่กันที่หน้าแผนที่แมป Vondel แล้วนะครับเพื่อนๆ รูปนี้เนี่ยคิดได้มาจากใน Reddit นะครับ เดี๋ยวคิดจะสอนวิธีเข้าไปเอารูปนี้ใน Reddit ด้วยเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เพื่อนๆมาอยู่หน้าที่หน้าเบราว์เซอร์แล้วนะครับผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Reddit นะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Reddit นั่นเองเนาะเราเข้ามาที่อันแรกนะครับเว็บไซต์ reddit dot com เนาะ โอเค พอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Reddit แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ช่องแว่นขยายตรงนี้นะครับ Search Reddit เนาะพิมพ์ไปเลยนะครับคำว่า ดี เอ็ม ซี เว้นวรรค จี พี ยู แล้วกด Enter นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนหาเนาะหาคำว่าไอแผนที่ที่คิดมีอ่ะ อ่า อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คลิกเข้าไปเนาะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอแผนที่ที่คิดแชร์ในคลิปแล้วนะครับ ง่ายๆเนาะการหาแผนที่นี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวคิดจะขึ้นเครดิตคนโพสต์ให้ด้วยนะครับผมโอเค มาดูกันที่หน้าแผนที่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีชื่อหนึ่งถึงเก้าใช่ไหมศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อกุญแจนั่นเองนะเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆได้กุญแจดอกไหนมาเนี่ยก็ให้ไปเริ่มไขที่ดอกนั้นเนาะสมมุติได้ดอกที่สองมาก็ให้ไปจุดที่สองเนาะไขจุดที่สองเนี่ยมันจะ drop กุญแจดอกที่สามมานั่นเองนะครับผมก็ให้เอากุญแจดอกที่สามเนี่ยไปไขจุดที่สามเนาะพอได้กุญแจดอกที่สี่ก็ให้ไปไขจุดที่สี่ตามลำดับแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆมันจะเรียงกันหนึ่งถึงเก้าแบบนี้ตลอดนะครับผมไม่คลาดเคลื่อนเลยเนาะ โอเคก็วิธีที่จะได้กุญแจมาใช่ไหมก็อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ quest เอช วี ที Contact นั่นเองนะครับผม ก็คือเป็น quest ล่าบอทนั่นเองนั่นแหละเพื่อนๆ พอรับ quest มาแล้วเนี่ยมันจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปล่าเป้าหมายที่เป็นบอทนั่นเองนะครับผมพอเราไปล่าบอทเนี่ยพอเป้าหมาย เอช วี ที เรา พอเราสังหาร เอช วี ที เรียบร้อยแล้วเนี่ยบอทตัวนั้นมันก็จะ drop กุญแจหนึ่งในเก้านี้มานั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเท่าที่คิดเล่นมานะ ดอกที่แปดกับดอกที่เก้าเนี่ยมันบอทมันจะไม่ drop นะครับมันจะ drop แค่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับตามที่คิดเข้าใจเนาะตามที่คิดเล่นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆโชคดีเนี่ยได้ดอกหลังๆเนี่ยดอกที่ห้าดอกที่หกสมมุตินะได้ดอกที่ห้าเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเริ่มไปขายที่จุดที่ห้าได้เลยนะครับแล้วก็ต่อจุดที่หกจุดที่เจ็ดนั่นเองได้เลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยเนี่ยได้ดอกแรกๆดอกที่หนึ่งอย่างเงี้ยก็ให้เพื่อนๆก็เริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่แบบนี้เลยนะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดอกแรกๆแล้วไม่พอใจเนี่ยอยากได้ดอกหลังๆก็ให้ไปทำ quest เอช วี ที ใหม่นั่นเองเนาะเพื่อไปแบบไปลุ้นเอากุญแจดอกหลังๆอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะเพื่อนๆแล้วก็บอท เอช วี ที เนี่ยรู้สึกมันจะ drop กุญแจที่มันไม่ได้อยู่ในหนึ่งถึงเจ็ดตามที่คิดบอกด้วยเนาะมันจะเป็นกุญแจดอกอื่นๆที่ไว้ทำอย่างอื่นด้วยเนาะเพื่อนๆถ้าไม่ได้ดอกตามนี้เนี่ยก็ ถ้าตั้งใจมาเอา จี พี ยู อยู่แล้วเนี่ยก็ทิ้งไปก็ได้ครับไปล่าใหม่ก็ได้นะครับเพื่อนๆพอเพื่อนๆทำมาเรื่อยๆแล้วใช่ไหมพอมาถึงจุดที่แปดอันนี้นะครับกุญแจบาริสต้านี้เนาะก็มันจะอยู่ที่เมืองมออันนี้นะครับมันจะเป็นห้องเล็กๆตรงนี้เนาะมันจะมีกระเป๋าวางอยู่หลังบาร์นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอากุญแจดอกบาริสต้าเนี่ยไปขายหลังบาร์เนาะมันจะเป็นกระเป๋าวางอยู่นะครับ แล้วในนั้นเนี่ยมันจะ drop state กุญแจ state bag นั่นเองเนาะกุญแจ state bag เนี่ยมันจะมี อ่าทั้งสองจุดให้เพื่อนๆไปไขเนาะมันจะมีที่ University หรือมหาลัยเนี่ยหนึ่งจุดนะครับแล้วก็มันจะมีใกล้ๆเมืองอ่าสถานีดับเพลิงเนี่ยหนึ่งจุดนะครับมันจะเป็นเวทีนะเพื่อนๆมันจะมีกระเป๋าวางอยู่ในเวทีนั่นแหละทั้งสองจุดเลยนะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆเอากุญแจ State Bag อันเนี้ยเพื่อไปไขสองจุดนี้นะครับผมกุญแจดอกหนึ่งเนี่ยมันขายได้สามจุดใช่ไหมเพื่อนๆมันขายได้สามรอบนะครับก็ให้เพื่อนๆมาขายที่จุดแรกอันนี้เนาะแล้วก็มาขายที่จุดที่สองนั่นเองนะครับผม กระเป๋าศูนย์เก้าเนี่ย State Bag เนี่ยมันจะ drop GPU ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเพื่อนๆขายทุกรอบยังไงก็ drop GPU ทุกครั้งนะครับผมทั้งสองจุดเลยเนาะก็ให้เพื่อนๆมาขายทั้งสองจุดเพื่อเอา GPU ออกไปนั่นเองนะครับผมพอเพื่อนๆได้ GPU ออกมาแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการรีบไป exfil ออกนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะการหา GPU เนี่ยง่ายๆนะครับผมจริงๆก็ไม่ยากไม่ง่ายนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าหา GPU หาค่อนข้างยากเนี่ยถ้าเราลงมาใน map แล้วไป loot ไปหาตาม map อะไรอย่างเงี้ยมันหายากอยู่แล้วเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆเข้าใจวิธีการทำแบบเนี้ยมันจะหาง่ายนะเพื่อนๆมันจะหาไม่ยากไม่ง่ายเนาะมันจะได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ จากกุญแจ State Bag อันนี้นะครับผม โอเคก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสรุปง่ายๆให้ฟังอีกรอบเนาะอันดับแรกทำ quest เอช วี ที เนาะแล้วก็เอากุญแจจาก bot ตัวนั้นมานะครับแล้วก็ได้กุญแจดอกไหนอ่ะให้ไปให้ไปไขจุดนั้นเนาะตามลำดับนะครับจนไปถึงบาริสต้าเนี่ยก็ให้ไปไขที่จุดบาริสต้าเนาะเพื่อได้กุญแจ State Bag เนาะกุญแจดอก State Bag เนี่ยเป็นดอกที่สำคัญนะครับเพื่อไปไขกระเป๋าจุดที่ได้ GPU นั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คิดจะมี gameplay ตอนที่คิดไปล่า GPU แบบโซโล่คนเดียวด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมได้เลยนะครับไป let's go โอเคก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้คิดไม่ได้อัดไปพากไปพูดไปเนาะคิดมาพากทับที่หลังนะครับเพื่อนๆอันดับแรกก็นั่นแหละให้เพื่อนๆไปทำ quest เอช วี ที Contact นั่นเองเนาะ อ่า เลือกจุด เอช วี ที ที่คิดว่าแบบไม่เจอคนแน่ๆเนาะอันนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรีบขึ้นรถไปเลยนั่นเองนะครับ โอเค โอเคพอมาถึงจุด quest เนี่ยก็ให้เพื่อนๆรับ quest มานั่นเองเนาะ โอเคพอเพื่อนๆรับ quest มาแล้วเนี่ยก็ให้ไปที่เป้าหมายนั่นเองเนาะที่เราต้องไปสังหารนะครับผม อ่ะตรงนั้นนั่นเองเนาะ เป้าหมาย เอช วี ที ของเราเนี่ยมันจะแต่งตัวสีแปลกๆตลอดนะเพื่อนๆมันจะสีฟ้าสีเทาสีเหลืองบ้างนะเพื่อนๆมันจะเห็น มันจะเห็นเป็นเด่นเด่นๆเลยนะเพื่อนๆว่าตัวเนี้ย มันไม่ตัวมันต่างจากเพื่อนเนาะอ่าก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ เอช วี ที เรา complete แล้วเนาะมันจะ drop กุญแจมานั่นเองนะครับก็เป็นกุญแจที่ ที่คิดบอกในช่วงต้นเนาะมันจะเป็นกุญแจ เลขตามลำดับนั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปหาที่จุด safe safe ก่อนละกันนะแล้วค่อยเปิดกุญแจดูเนาะว่าเราได้กุญแจจุดไหนนั่นเองเนาะ อ่ะพอคิดเปิดดูแล้วเนี่ยไม่ได้กุญแจมายอ briefcase นั่นเองนะครับผมมันเป็นกุญแจดอกที่หกนั่นเองเนาะก็ให้เพื่อนๆไปที่เป้าหมายนั่นเองนะครับ <laughs> เออแล้วก็ คิดอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะเวลา ก่อนล่า quest ทำ quest อะไรเนี่ยถ้าสายโซโล่เนี่ยอย่าลืมเนาะให้แวะ shop ก่อนนะครับเพื่อนๆเอาตัวที่มีของเต็มมาเอามีเงินมาด้วยนะเพื่อนๆให้ไปซื้อแผ่นให้ใส่ตัวเราอ่ะให้ฟูๆก่อนนะเพื่อนๆก่อนมาเริ่มทำ quest เนาะไม่งั้นจะ แตกได้เหมือนคิดเนาะ <laughs> ก็เสีย self revive self revive ฟรีไปอันหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้คิดมา <laughs> คิดมาแวะที่ shop แล้วเพราะว่าไม่มีแผ่นจะเล่นนะเพื่อนๆถ้าการที่ไม่มีแผ่นเล่นเนี่ยมัน เป็นอะไรที่ยากมากเนาะให้เพื่อนๆมาซื้อแผ่นเล่นด้วยนะครับ โอเคอันนี้คิดก็มาจุดที่กุญแจบอกแล้วเนาะจุดที่หกนั่นเองเนาะดูควบคู่กับแผนที่ที่คิดให้ดูขั้นต้นไปด้วยนะเพื่อนๆอันนี้คิดได้กุญแจดอกที่หกมานะเพื่อนๆกุญแจดอกที่หกเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องข้างล่างนี้แหละเพื่อนๆ ตอนนี้คิดก็น่าจะ เคลียร์บอทให้เรียบร้อยก่อนไหมแล้วค่อยลงไปนะครับ อันนี้คิดค่อนข้างโชคดีเนาะได้กุญแจดอกหลังๆมานะครับคิดเริ่มที่ดอกที่หกเลยเนาะ อ่ากล่องมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับกุญแจที่ใช้ดอกที่หกเปิดเนาะนี่จะเห็นได้ว่ามัน drop ทองด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็มันจะ drop กุญแจดอกที่เจ็ดต่อไปนั่นเองนะครับผม แล้วก็ได้เกาะที่มันเป็นแบบใส่สองแผ่นเต็มด้วยเนาะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้นะครับก็พอเรียบร้อยจุดที่หกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปจุดต่อไปนั่นเองเนาะเป็นจุดที่เจ็ดนั่นเองเนาะครับ กระเป๋าของกุญแจจุดที่เจ็ดเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนี้นะเพื่อนๆนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับกระเป๋านี้เลยเนาะ โอเคพอเปิดดอกที่เจ็ดแล้วมาแล้วเนี่ยมันจะได้กุญแจดอกที่แปดนั่นเองนะก็คือกุญแจบาริสต้านั่นเองนะครับกุญแจดอกเนี้ยสำคัญแล้วนะเพื่อนๆมันจะ ไปเปิดกระเป๋าเพื่อไปเอากุญแจ State Bag แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ เมืองมอลนั่นเองนะครับตรงนี้ตรงนั้นเนาะ มันจะมีห้องเล็กๆอยู่นั่นเองเนาะ อ่าเป็นห้องนี้นั่นเองนะครับ พอเพื่อนๆมาที่มอลเนี่ยก็ถ้ามันมีจุด exfil เนี่ยก็ระวังคนด้วยนะเพื่อนๆไอไอเมืองมอลเนี่ยมันมีจุด exfil เกิดบ่อยนะอ่ามันจะอยู่ในห้องเล็กๆห้องนี้นั่นเองนะครับผม อาจจะเป็นกระเป๋าใบนี้นั่นเองครับ พอเปิดกระเป๋ามาแล้วเนี่ยมันจะได้กุญแจ Stage Bag นั่นเองเนาะกุญแจอันนี้เนี่ย เอาไปไขกระเป๋าหลังเวทีเพื่อจะเอา จี พี ยู นั่นเองเนาะกุญแจดอกนี้สำคัญที่สุดแล้วนะเพื่อนๆมันเป็นกุญแจดอกสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการไปที่เวทีทั้งสองจุดได้เลยเนาะจะไปจุดไหนก่อนก็ได้นะครับอันนี้ไม่ติดเนาะดอกไหนก็ได้นะครับจุดไหนก่อนก็ได้เนาะ อ่าจุดแรกที่คิดมานะครับเป็นแบบ หลังมหาลัยนั่นเองเนาะมันจะเป็นเวทีแบบนี้เนาะอันนี้เนี่ยในเกมเนี่ยมีคนเปิดกระเป๋าเอา จี พี ยู ไปแล้วนั่นเองเนาะคิดก็รีบไปจุดที่สองนั่นเองนะครับ อ่าพอมาถึงจุดที่สองเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆรีบทำการเปิดกระเป๋าเนาะแล้วก็เอา จี พี ยู เนี่ยออกไปนั่นเองนะครับพอได้เพื่อนๆได้ จี พี ยู ออกมาแล้วเนี่ย <laughs> ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรีบไปทำการ exfil ออกนั่นเองนะครับผม
One, extraction is inbound at this time.
อ่ะฮอมาแล้วก็รีบขึ้นฮอเนาะถ้าไม่อยากแตกนะ <laughs> โอเคในเกมแรกคิดก็ได้ จี พี ยู มาหนึ่งอันนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเราจะได้ จี พี ยู ครบนั่นเองนะครับ โอเคมาต่อกันที่เกมที่สองนะครับเพื่อนๆอันนี้คิดเปลี่ยนตัวละครมาด้วยเนาะเพราะว่าตัวละครตัวแรกเนี่ยคิดเสีย self revive ไปนั่นเองเนาะ คิดมาโซโล่ไงคิดก็อยากเอาตัวละครที่มี self revive มาด้วยนะครับเผื่อจังหวะพลาดเนาะจังหวะ ล้มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ในเกมที่สองนี้คิดเอากุญแจบาริสต้ามานะเพื่อนๆไม่ได้กุญแจ Stage Bag มาเลยเนาะ เพื่อคิดจะไปขายเอากุญแจ Stage Bag อันใหม่มานั่นเองนะครับ โอเคมาที่ เมืองมอแล้วนั่นเองนะครับก็ให้เอากุญแจบาริสต้าไข อ่ามันจะได้กุญแจ Stage Bag แบบนี้ตลอดนะครับเพื่อนๆ มันจะได้ตามลำดับอย่างที่คิดบอกไปขั้นต้นนะเพื่อนๆมันจะเรียงตามลำดับแบบนั้นตลอดนะครับ โอเคต่อไปก็ให้เพื่อนๆไปที่เวทีได้เลยครับ เวลาเล่นก็พยายามเลี่ยงๆการปะทะนะเพื่อนๆ เรามาล่า จี พี ยู เนาะไม่ได้มาล่าคนนะครับผมก็พยายามเลี่ยงการต่อสู้นะครับ
Bullfrog is transporting a weapon case in the area. Marked on your attack map. You're clear to engage. Ultra One, you've got
โอเคก็มาถึงเวทีที่หลังมหาลัยแล้วนะเพื่อนๆ เปิดกระเป๋าแล้วก็หยิบ จี พี ยู ออกมานั่นเองเนาะ
Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time.
อ่า พอหยิบ จี พี ยู ออกมาแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะซื้อแผ่นด้วยนะเพื่อนๆอันนี้คิดลืมซื้อแผ่นมาก่อนนะครับพี่ก็เพิ่งมาซื้อตอนหลังเนาะ โอเคก็พอขายจุดแรกเสร็จก็ให้เพื่อนๆไปขายจุดที่สองก่อนไปขายจุดที่สองได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยจุดแรกกับจุดที่สองเนี่ยมาขายจุดไหนจุดหนึ่งก่อนก็ได้นะแต่ว่าส่วนตัวคิดคิดจะถนัดมาขายที่มหาลัยก่อนเนาะแล้วค่อยไปขายที่จุด ตรงสถานีดับเพลิงตรงนี้นะครับ
Ultra One, be advised you just closed an open contract on a high priority target. Transferring payment now.
อ่ะ
Ultra One, you've got hostile
อ่ะพอได้ จี พี ยู ครบสองอันก็ให้เพื่อนๆทำการรีบ Exfil ออกนั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคก็มาถึงที่จุด Exfil แล้วเนาะบนมหาลัยนั่นเองเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆมีแบบ เกาะเขาเรียกอะไรอะเกาะ stealth อะเกาะที่ ยู เอ วี จะหาไม่เจออันนั้นก็จะยิ่งดีใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับสายโซโล่เนาะแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องเล่นโซโล่แบบคิดก็ได้นะครับผมถ้ามีเพื่อนเนี่ยก็มากับเพื่อนเนาะ แค่เพื่อนคนใดคนหนึ่ง Exfil จี พี ยู ออกไปเนี่ยก็ได้เหมือนกันทั้งสามคนนะเพื่อนๆ โอเครอบนี้คิดก็ได้มาสองอีกสองอันนะครับ โอเคก็มาดูกันที่หน้าอัปเกรดเนาะ อ่าจะเห็นได้ว่าคิดได้มา สามทับห้า แล้วนะครับผมโอเคไปต่อกันอีกเกมเลย โอเคเกมที่สามนะครับคิดเอากุญแจดอกเดิมมาเนาะเป็นดอกบาริสต้านั่นเองนะครับผมเพื่อคิดจะเอากุญแจ State Bank เนี่ยไปเก็บไว้ในคลังเนาะเผื่อ เผื่อคิดไปช่วยคนอื่นนะครับ
Your time on target limited.
จริงๆแล้วคิดอยากอยากจะรู้ด้วยแหละว่ามัน drop drop ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆไหมด้วยแหละคิดก็เลยแบบเอากุญแจบาริสต้ามานั่นเองเนาะ โอเคพอมาถึงเมืองมอแล้วเนี่ยก็ให้เข้าไปที่เดิมนะครับหลังบาร์นั่นเองเนาะกระเป๋าหลังบาร์ อาจจะเห็นได้ว่ามัน drop State Bag นะครับผมก็น่าจะเป็นการ confirm ได้แล้วแหละว่าแบบมันน่าจะเรียงตามที่คิดบอกตอนแรกไปจริงๆเนาะหนึ่งถึงเก้านะครับผม ก็มาที่นี่สามรอบเนี่ยก็ drop กุญแจ State Bag ทั้งสามรอบเลยเนาะก็น่าจะ confirm ได้นะครับว่ามันเรียงตามนี้จริงๆนะครับผมโอเคก็ไปที่เวทีได้เลยเนาะ พอมาถึงเวทีแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ไขกระเป๋านั่นเองเนาะเพื่อเอา จี พี ยู นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะสำคัญมากนะอย่าลืมที่จะซื้อแผ่นซื้อเกาะมาด้วยนะเพื่อนๆลืมไม่ได้นะครับอันนี้เนาะ ซื้อมาเลย
Enemy U A V overhead.
มีคนเปิดอยู่ รีบออกสิจะอยู่ทำไม <laughs> โอเคก็ให้เพื่อนๆรีบขึ้นรีบขึ้นมามาขึ้นที่รถแล้วก็รีบออกนั่นเองเนาะไปจุดที่สองต่อนั่นเองนะครับ
Enemy threat appears low in your area.
อย่าลืมพก smoke มานะเพื่อนๆตามที่คิดบอกนะครับในตอนแรกเนาะ smoke เนี่ยสำคัญเนาะ ก็อย่าลืมเอามาด้วยนะครับผม พอครบสอง จี พี ยู แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำการ exfil ออกเลยนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมเนาะทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆในตัวไม่มี smoke เนี่ยถ้ามีกล่องกระสุนเนี่ยก็กางกล่องกระสุนออกมาเลยเนาะไม่ต้องเสียดายกระสุนนะครับเอาให้ตัวแบบมี smoke ติดตัวไว้นะครับผม
One, extraction is inbound at this time. One, Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, four, we're standing by. Get to the extraction point now.
โอเคพอฮอมาแล้วก็ให้รีบเพื่อนๆรีบขึ้นฮอไปนั่นเองนะครับ
Ultra One,
เท่ากับว่าคิดได้ จี พี ยู มาครบห้าอันแล้วนั่นเองเนาะ
you've got hostile reinforcements incoming.
ตาแรกได้ไปหนึ่งตาที่สองได้ไปสองแล้วก็ตาที่สามได้ไปอีกสองเนาะครบห้าอันนะครับผม โอเคก็มาดูกันที่หน้าอัปเกรดเนาะ อ่าปลดแล้วนั่นเองเนาะ อาวุธช่องที่สามเนาะปืนช่องที่สามนะครับได้ของครบแล้วเนาะ โอเคมากันที่ช่องปืนอ่าจะเห็นได้ว่าปลดแล้วนะครับช่องที่สามอันนี้เนาะก็ จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็การหา จี พี ยู นี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเข้าใจตามที่คิดสอนในช่วงต้นคลิปเนี่ยเพื่อนๆทำได้แน่นอนนะครับหาได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แนะนำให้ลงมารูทหาตามคอมในแมปเนาะแบบนั้นมันจะหายากนะเพื่อนๆก็แนะนำตามทำตามวิธีที่คิดสอนจะดีกว่านะครับแล้วก็อย่ามาโซโล่แบบคิดเลยเนาะเพราะมันค่อนข้างยากเนาะมันค่อนข้างต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะครับผมก็ให้แนะนำให้มาแบบทีมจะดีกว่าเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ ไม่ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะหายากหาช้าหน่อยนะมันอาจจะงงๆหน่อยหน่อยนะครับเพื่อนๆก็สู้ๆนะครับเพื่อนๆพอเพื่อนๆทำไปบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มชินมันก็จะเริ่มเร็วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบหาแบบรวดเดียวเสร็จวันเดียวเสร็จเหมือนคิดก็ได้นะครับผมอาจจะหาวันละหนึ่งอันสองอันแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบก็ได้เนาะ ก็สุดท้ายนี้นะครับ คิดก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ล่า GPU เนี่ยขอให้ทุกคนโชคดีเนาะขนาดคิดไม่ใช่สายดีเล่น DMZ เนี่ยคิดยังทำได้เลยนะครับ แล้วทำไมเพื่อนๆจะทำไม่ได้ล่ะใช่ไหมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ คิดเอาใจช่วยเนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคิดหน่อยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยเนาะจะเป็นกำลังใจให้ช่องคิดมากๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นปืนอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย